แบบง่ายก็คือครูจะจัดมาเป็นชุดที่มันอยู่ใกล้กันชิดกัน แล้วใครนำออกเสียงนั้น วิธีเนาะใครนำออกเสียงนั้นอ่ะคำแรก O กับ A มาด้วยกันใครนำคะ
O
O เพราะฉะนั้นอันนี้ออกเสียงสระ
O
O อ่ะต่อมาใครอยู่ข้างหน้าคะ
A
A เพราะฉะนั้นออกเสียงสระ A
A
โอเค ต่อมาใครอยู่ข้างหน้าคะ
D เอ้ย
ไม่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 A
A
นะคะเพราะฉะนั้นออกเสียง A ต่อมา อันนี้เสียงอะไรคะ
E
E อันนี้เสียงอะไรคะ
U
U U ได้นะคะ อันนี้เสียงอะไรคะ
E
อันนี้เสียง
A
อันนี้เสียง
E
อันนี้เสียง
O
อันนี้เสียง
A
อันนี้เสียง
E
อันนี้เสียง อู
U
อันนี้เสียง
E
อันนี้เสียง
I
I โอเค เข้าใจแล้ว งั้นเรามาลองกันนะคะเราไม่เพี้ยนนะคะ เราเวลาเราดูว่าใครมาก่อนออกเสียงนั้น ห้ามเอาเสียงอื่นมาก่อน ห้ามสลับตัวกันนะคะ อย่างเนี้ย O O อยู่ก่อน เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น O ยาวๆ แล้วบวกเถอะ เพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น oat oat นะคะ
O
อันนี้ A นะคะ A ยาวๆ แล้วบวก L นะคะ มันก็จะกลายเป็น L
L
อันนี้ D มาก่อนก็ออกเสียง the ก่อน the ต้องมาก่อนแล้วบวกเสียง A เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น day นะคะ
D
อันนี้ใครอยู่ก่อนเสียงอะไรมาก่อนลูก
A
A แล้วใส่อะไรเข้าตามไปเสียงอะไรคะ the นะคะ A the เป็น
L
ed โอเค อันนี้เสียงอะไรมาก่อน
E
B B ตามด้วยเสียงอะไรคะ สระอะไร
E
สระ E นะคะ ตามด้วย อีกตัวหนึ่งตัว
K
k เพราะฉะนั้นรวมแล้วเป็น b
B
e k
B
big โอเค ต่อมา r ออกเสียงมาก่อน บวกกับอะไรเอ่ย
A
A แล้วก็บวกกับอะไรคะ
D
the r a the red
R
นะคะตัวแรกเสียง
G
เกบวกด้วย
O
O บวกด้วย
เธอ
เธอเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเกอโอเธอ โอ
โก
โอเค คำนี้เสียงแรกคือเสียง n ใช่ไหมคะตามด้วยเสียง
อี
e ตามด้วยเสียง
เธอ
เธอเพราะฉะนั้นรวมเป็น n e เธอ
Need
need โอเค สุดท้ายนะตัวแรกออกเสียง
Z
ซื่อ บวกด้วย
A
A บวกด้วย
L
O O นะคะเพราะฉะนั้นรวมเป็น S A L cell
Sell
โอเคดีมาก very good นะคะ มาดูนะคะคำแรกเลยค่ะออกเสียงอะไรนะ
โอด
o
L
L
J
J
A
Eight
Big
big
Red
red
Goat
goat
Need
need
Sell
sell โอเคครูก็จะขอลบออกนะลบลบลบโอเค เอาเสียงใหม่ค่ะ
โอด
oat
L
A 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 แล้วก็ O L
L J J
A D นะ
A
อะไรเอ่ย B E K
Big
โอเค
Red
red
Goat Need
need
Sell
sell โอเคนะถ้าหนูอ่านแถวแรกได้ครูคิดว่าอีก3แถวที่เหลือใช้หลักการเดียวกัน มาค่อยๆอ่าน B E B
B E B
นะคะ B E B นะคะ K U คู
เคอูคู
S E C
เซอีซี
H A H
เฮเอเฮ
H E T heat
เฮอีเทฮี
T O D toad
เทโอเดโท
R A D red
เรเอเดเรด
W E K week
วอีเควี
H E D heat
เหอีเดอฮี
โอเค อ่านเลยค่ะลูก B
บี คู่ ซี เฮ
อืม
ฮี
อืม
โอด
โทษ
เรด
อ่า
วีค ฮี
โอเคนะดีมากดีมากแถวที่สามนะคะก็เริ่มด้วย p a p
เพเอเพ
e เห็นเปล่า e ขึ้นก่อนแล้วใส่เธอ e เธอ it
อีเทออีท
the u do
เดอูดู
do มันจะมีครูขอไปถ้ามัน u นะ the u do
เดยูดู
F e f
เฟอีฟี
the e p deep
เดอีเพอี
O E P rip
รอีเพรีบ
K in keen
เคอีนาคิน
B in bean
บอีเนบิน
H E T hit
เพอีเทฮี
อ่ะ pay
เพ
it
อีท
do
ดู
free
ปี
deep
ดิบ
lip
ลิบ
keen
คิน
bean
ดิน
hit
ฮิต
โอเค ทบทวนทบทวนฝั่งนี้เลย อันนี้อะไรนะ
โอด
ought
บี เพ เอล เอล
L L มีเสียง L
คู่
two
อีท
eat
เด ซี ดู ฟรี ดิบ ลิ ลิบ
ใช่ค่ะ leap
คิน บิน คิด
Heat
ฮิต ฮิ
heat มันเสียง h h heat นะคะต่อมานะคะแถวสุดท้าย s a c
เซเอเซ
T I T
เทไอไท
V A V
เวเอเว
P I Pi
เพไอพาย
P A D pad
เพเอเดเพ
B O T boat
เบโอเทโบท
นะคะเสียง R E O real
เรียว เร อีเร
R
เรียว
real โอเค R A N rain
รเอนเรน
R A D red
รเอเดเรด
C
เซ
tie
ไท
way
เว
pie
พาย
head
เพจ
boat
โบท
real
เรียว
นะคะ rain
เรน
red
เรด
โอเค มาทั้งหมดทบทวนทั้งหมดนะคะ คำแรก
โอด
ought
บี เพ ซี
อันนี้อะไร
เพ
เทสระเอเนาะอันนี้ก็ต้องเป็น
เซ
เซ
เอล
L
ซู
two
อีท
E
ไท
ใช่
เด ซี ดู เว เอ็น
eight
เอ็น
ท้ายเสียงเดอะนะ eight
เอ เฮ ปี พะ ไพ
High
Black.
อ่ะโอเค
Big.
big นะคะ คือในบางครั้งตัวนี้ออกเสียงคำว่า bake ก็มีนะ มันแล้วแต่ว่าความหมายที่เราจะเอาไปใช้ แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าจับหลักมันจะเป็น big ถามว่าบางครั้งอ่าน bake ได้ไหมมันก็ได้ บางคนเขาจะอ่าน bake นะคะอ่ะแต่อันเนี้ยต้องเป็นเสียง e แน่ๆ อันนี้คือ
Head.
H e t heat
H E T heat.
อ่า heat
Heat. Deep. Head. Red. Toad. Leaf. Pot.
Boat อ่า
Goat. Red.
อืม
Kin.
R นะคะ แล้วก็ e แล้วก็เสียง l real
Real.
เออ เรารีก่อนแล้วเสียง l นะ มันจะเป็น real
Real.
อ่า โอเค
Wheat. Bean. Rain. Cell. Cell.
Cell.
Heat. Heat. Red.
อ่าโอเค โอ้เยี่ยม